ฮะ
มา
นับกันไป นับขึ้นมาครับนับขึ้นมาเพิ่นจะไปสามทุ่มก็ได้
แล้วคุณไปบ่
อืม
เอาน้ำ แล้วคุณไปคุณบ่ มาอีกบ่
บ่บ่ ก็จะโยนโยนก็ได้
มาอีกบ่
ให้ปูขึ้นมานี่ก็ได้
เออให้ปู
เออมันจะบ่ได้นับเลย ม้วนปูขึ้นมานี่
แล้วผมไปก็ได้เพิ่นอยาก ใหญ่
ที่ไก่หน้าอำเภอ
บ่
เออไก่หน้าอำเภอเลย
แต่ละนายเพิ่น เจ้าหน้าเพิ่นมาบ่ เจ้าหน้าเพิ่น
เอาเลยนั่งนั่งอะไรได้แล้วได้แล้ว วางได้แต่เราออก
อืม เอ้าคือจัง นั่น ลายองค์อยู่บ่ มาสัน
ไป ครับ พาพาคุณมาจังสินะ
มันจะหาไปแล้วกันพร้อมมันก็มาสั่นสบายแล้วเนาะ จักแล้วว่าจากน้ำเพิ่นเป็นเจ้าวาดกันนี่ อืม มืออื่นพุ่นละมืออื่นเก็บดูพุ่นละจังเก่า มาสั่นนั่นเรามืออื่นก็ได้ กู หาแต่งรถหาแต่งรถ จกเขา ครับ กัน
ใส่ทัพพี่นั่งเออทัพพี่ไว้
อืม
อ่า อันนี้พี่ไอ้คน ผู้จัดการพี่ไอ้คน อ่าพี่ไอ้คน อ่า เขาส่งข่าว เมื่อ เดี๋ยวในวัดไผ่เมื่อ เมื่อคืนนี่นักหน่อยนักเรียนที่มาเขาค่ายสองร้อยกว่าคน ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด จนถึงวันที่สามสิบ มือละร้อยสองร้อยมือละร้อยสองร้อยมือละร้อยสองร้อย เขามาอุปถัมภ์ลูกหลาน พวกกะเหรี่ยง คนชาวกะเหรี่ยง คนไทยเผ่ากะเหรี่ยง กินเขาเขาว่าอ๋อมี กินน้ำอ๋อที ที่ไปใส่ มาไหลเล่ มาไหลเลียว ภาษาเขาเจ้ามาไหลเล่มาไหลเลียว ที่ไปใส่ มากินเขา อ๋อมี กินน้ำอ้อที ภาษาข้าเจ้า คนไทยเผ่ากะเหรี่ยงพวกเขาเจ้าคนงามเด้ คนงามตัวกะเหรี่ยง สี่สิบปีก่อนนี่ ขันมีเกลือนี่ ผู้ใดมีเกลือนี่ เอาเกลือจักสองโล ไปแลกผู้สาวงามเลย สมมติข่อยอยู่เข้าเจ้าโดนไม่มีผู้สาวงามบ่ ข่อยไปอยู่หานี่สามสิบเอ็ดปีแล้ว พอผู้สาวงาม บอกรู้สึกละ ก็ขึ้นว่าทั้งพุ่นครูบาอาจารย์สายวัดป่าบ่หลาย ก็เลยอยู่นำเข้าเจ้า สะดอก ว่าสิไปอยู่จักหน่อย จักสว่างสว่างข้าว ก็เลย สามสิบเอ็ดปีแล้วอยู่หัน มันป่ามันหลาย ป่าใหม่มันหลาย ย่ามเห็ดเพาะออกนี่บ่เก็บ เอาข้านกวาดเอาโลด มันหลาย มันหลาย เอาข้านกวาดเอาเลย ขันย่ามเห็ดปวกออกนี่ก็หลายเห็ดปวกนี่ ปีใด มีปีหนึ่ง สามสิบกว่าตัน มันหลายเห็ดปวก ถ้าฝนตกได้ล่ะ ถ้าฝนตกไม่นี่อึ้งนี่ อึ้งออกนี่ เขาจะบอกว่าของดอก พอได้หาถุงปุ๋ย อึ้งเนี่ย หาถุงปุ๋ยหกถุงปุ๋ยแองมังกร พอดี มือหนึ่งค่อยไปธุระลำปาง เห็น เขาจะเอาใส่กะละมังเอาเกลือใส่บัดเอามือเอามือค้นบาดนี่ มันละเอามือมันเช็ดตาแม่สุข่อยโอ้ยข่อยบ่กล้ากิน โอ้ย โอ้โอ้โอ้ข่อยสลดสลดใจข่อย มันมือมันเช็ดเช็ดอันเอาน้ำเกลือออกจากตามาไหนแม่ โอ้ยกูกินหัวเรากูนี่วะ มันก็ซ้ำคนตัวสนะมันบ่สั่นเอาไม่เสียบคางได้บ่เนี่ย โอ้เอาไปย่างโอ้ยโอ้โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ยว่ะ บ่พอกับพ่อยังไงมันมันหลาย หลายอีหลี ฟังฟังเมืองตากพุ่นแต่ว่าข่อยอยู่ฝั่งตะวันตกพุ่น ฟังติดพม่าพุ่น ฟังพม่า ข่อยอยู่ห่างจากพม่าหกกิโล ซื่อๆไปหกกิโล แต่ว่ามีภูเขามีภูเขากันอยู่ ภูเขาสองหน่วย กันอยู่ นี่นี่เขากำลังฆ่ากันอยู่นี่ พม่า กับกะเหรี่ยงฆ่ากัน ญาติแผ่นดินกัน อ่าเป็นจังซั่น เป็นยังล่ะ ข้าเจ้าบ่ได้ภาวนา ขั้นภาวนาเลยก็สิบ่เฮ็ดดอกติ เอาละ บ่ว่าอะไรให้พรได้บ่นี่ เดี๋ยวให้พรผู้เดียว ให้ผู้เดียวดอก ไปครูบาอาจารย์หมู่พวกยากดอกอ่าเตรียมตัวเด้อ อุทิศ บุญกุศล ให้หลวงพ่อผู้เพิ่นเสียนี่อุทิศแปลว่าเจาะจง อ่าแผ่ ถ้าเปรียบเทียบว่าคือจังสาดน้ำมันได้หน่อย คือจังเฮามีน้ำอุทิศเทโจ เทโจ โจให้ได้เต็มเต็มไปจังสั้นเข้าใจนะต่อไปกัน อนุโมทนา ให้ผู้เดียวดอก ยะถาวาริวหาปูลาปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสจะถามณิโชติละโสจะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายัญจะโคทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายสะทานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังหิตสิโตเปตานาปูชาตกตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนังอนุปาทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสถีภวัน ตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต
อ่า
เจ้าไว้พักเลยอ่ะตั้งสมาอะไรสมา
อืมเอามาพร้อมกันเด้อ ทรงสการปูสีดมันนี่วะ
ไปเข้าไปเข้าเรื่องไปเข้าไป
อืมอืม
เข้าเรื่องไปเข้ากินเข้ากัน
ว่านี่แหละมีละเอ้า บ่วง <laughs> โอ้ภาษาโบราณ <laughs> บ่วงกับจองจองเด้นึงเนาะ จองนี่ใหญ่กว่าบ่วงเด้ บ่วงบ่วงนี่น้อย
มันจะลืมบอกบอกข้าวบอก
อืม
ลืมดิ
ตั้งแต่ก่อน ผู้ใดบ่ล่ะให้เพิ่นมา บ่วงเคลือบมันไหม บ่วงเคลือบมันคือยังหมอคือยังหมอเขียวเคลือบมันนะ เพิ่นคือบ่ถิ่มจักเที่ยมีสแตนเลสเด้ผู้เพิ่นผู้เพิ่นใช้น่ะบ่ได้แท้มันมีนั่นอยู่มีผู้ให้เพิ่น ไอ้ขี้มันเป็นของหายากเลย มาหยังล่ะสิเฮ็ดหยัง บ่ตำบักหุ่งโอ้ตำบักหุ่งมามามาซั่นน่ะเออ อืม ฉันเช้าแล้วจั่งสิทำพิธีแล้วจั่งสิออกไปข้างนอก จั่งสิออกไปแล้วก็ไปไปเผารถดอกบ่ได้ไปสวดอยู่พุ่นสวดเทิงศาลาเลย ฝนตกว่าซั่น